ครับสวัสดีนะครับนักเรียนที่เรียนวิชาดนตรีในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่3นะครับคลิปนี้เป็นคลิปการเรียนการสอนวิชาดนตรีนะครับในครั้งที่4นะครับซึ่งวันนี้นะครับมาสเตอร์จะมาสอนนักเรียนรู้จักตัวโน้ตบน สายของกีตาร์นะครับ ดังที่มาสเตอร์ได้บอกไปเมื่ออาทิตย์เมื่อกี้นะครับว่าในส่วนกรอบของกีตาร์ว่ากีตาร์มันจะมีอยู่ทั้งหมดอยู่6สายนะครับแต่ว่าในระดับชั้นป.3 นี้นะครับมาสเตอร์จะให้นักเรียนรู้5เสียงก่อนนะครับ โดยเราจะเริ่มต้นเสียงในสายที่2ก่อนนะครับสายที่2กับสายที่1นะครับมันก็จะมีตัวโน้ตนะครับก็คือตัวโด ตัวเรตัวมีตัวฟาตัวซอนนะครับ เสียงเป็นแบบนี้ นะครับเสียงที่1คือเสียงโดนะครับนักเรียนลองใช้นิ้วที่2นะครับกดลงไปในช่องที่1สายที่2เสียงโดนะครับอันนี้คือเสียงโด ต่อไปเสียงเรนะครับเราจะข้ามมา ช่องที่3เลยนะครับช่องที่2เราจะยังไม่กดนะครับ เสียงเรนะครับใช้นิ้วที่4กดในช่องที่3นะครับ อันนี้คือเสียงเรนะครับ ตรงนี้คือเสียงเรนะฮะ เสียงโด เสียงเรนะครับ ต่อไปนะครับเสียงมีนะครับเสียงมีจะเป็นสายเปล่าสายที่1นะครับ อันนี้คือเสียงมีนะครับเราจะไม่กด อะไรนะครับปล่อยให้เป็นสายเปล่านะครับต่อไปเสียงฟานะครับเสียงฟาเราจะกดช่องที่1นะครับสายที่1อันนี้คือเสียงฟา นะครับต่อไปเสียงซอนนะครับเราจะกดนะครับช่องที่3สายที่1นะครับข้าม1ช่อง นะครับในเสียงซอนวิธีการฝึกก็คือกดเรียงกัน อีกครั้งหนึ่ง นะครับอันนี้ก็คือการฝึกไล่เสียงตาม สายของกีตาร์นะครับมีอยู่5เสียงคือเสียงโดเรมีฟาซอนนะครับแล้วเด็กๆค่อยๆฝึกนะครับว่า เราจะฝึกยังไงจึงจะสามารถเล่นเป็นเพลงได้ฝึกหลายๆรอบนะครับเด็กๆก็จะเกิดความชำนาญนะครับสำหรับคลิปการสอนวิชาดนตรีชั้นป.3 ในคลิปที่4ก็มาสเตอร์ก็ขอจบการสอนเพียงแค่นี้เจอกันในคลิปต่อไปในคลิปที่5นะครับสวัสดีครับ